สมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆแฟนมวยแล้วก็ บุคคลในวงการมวยนะครับที่เข้ามาร่วม งานในวันนี้นะครับ ก็อย่างอย่างแรกก็ต้องขอบพระคุณทางสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับที่วันนี้ได้เชิญผมนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ นะครับ คือจริงๆที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ได้ฟัง เป็นดีลานพูดแล้วก็เห็นด้วยมากๆครับว่า วงการ muaythai ของเรามัน ทะเลาะกันมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้ว มันควรจะต้องหมดเวลาทะเลาะกันได้แล้วนะครับ ทุกๆท่านเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่นั่งในที่นี้นะครับเป็นผู้ใหญ่หมดเลย นี่คือการส่งต่อมรดก มาให้กับ generation ต่อไปคือ generation ของยุคของผมของพี่ๆน้องๆอีกหลายๆคน นะครับ วันนี้คนรุ่นใหม่ในวงการ muaythai แทบจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ารุ่นเดียวกับผมตอนนี้มีใครบ้าง ไม่มีแล้วนะครับ นั้นเนี่ย เจตนารมณ์อุดมการณ์ ของการที่จะสารงานต่อ จากรุ่นพ่อ รุ่นปู่มาถึงรุ่นลูก มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคนจะเดินต่อจากนี้ไป ต้องยึดหลัก ความถูกต้องและความยุติธรรม เพราะวงการ muaythai แน่นอนครับมันมีทั้งสองแง่สองง่าม เรื่องการพนันก็มีส่วนหนึ่ง นะครับเรื่องการบริหารจัดการก็มีอีกส่วนหนึ่ง วงการของเราจะเดินต่อไปอย่างแข็งแรงไม่ได้เลยครับถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป สิ่งที่ผมพยายามมาโดยตลอด ผมพยายามอยากจะทำในส่วนของผมเอง คือศึกเพชรยินดี ให้ดีที่สุด เรื่องการตัดสินของกรรมการ เรื่องการประกบคู่มวย นะครับ เรื่องมวยล้ม สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจในวงการ muaythai ในศึกเพชรยินดีเราจะพยายามไม่ให้เกิดขึ้นเลย นะครับ เพราะว่า ผมอยากให้อย่างน้อยๆเราเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างว่า เรามีเจตนาที่ดีสำหรับวงการมวย ผมอยากเห็นเพื่อนๆผมน้องๆผม กล้าเข้ามาดูมวยโดยที่แบบไม่ต้องคิดกังวลว่าเข้ามาดูมวยวันนี้แล้วกรรมการจะโกงไหม เข้ามาดูมวยวันนี้แล้วนักมวยจะล้มหรือเปล่า แต่ผมเคยพูดไปหลายไปหลายครั้งแล้วครับว่าตัวผมคนเดียวมันทำไม่ได้ ศึกเพชรยินดีทำแบบเนี้ย ยึดมั่นมาแบบเนี้ย นะครับ เราก็ทำไปแต่ถ้าเกิด ที่อื่นๆสนามมวยอื่นๆร่วมกันมีเจตนารมณ์เดียวกัน วงการ muaythai มันจะดีกว่านี้ไหมครับ ผมไม่อยากให้เวลาแฟนมวยไปดูแล้ว เวทีนี้เล่นอย่างหนึ่งเวทีนี้ต้องเล่นอีกอย่างหนึ่ง ดูกรรมการมั่งดูของมั่งดูซิกมั่ง เสื่อมไหมวงการมวยเสื่อมนะครับ เนี่ยวันเนี้ย สิ่งที่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ก็คือ วันที่ผมได้มีโอกาสมานั่งข้างๆท่านนายกสมชาติแล้วก็ได้มาพูดกับพี่ๆน้องๆแฟนมวยวงการมวยของเราว่า มันจะต้องส่งต่อมรดกชิ้นนี้มาสู่อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ เราจะส่งต่อยาพิษมาให้คนรุ่นต่อไปหรือเราจะส่ง ทองคำมาให้รุ่นคนต่อไป มันอยู่ที่พวกเรานะครับ ถ้าพวกเราเอออเอาตามเขาด้วยเออเขามีของเราก็เล่นของตามเขาโดยที่ไม่มีใครรังเกียจซึ่งกันและกันอย่างผมวันนี้ผมบอกเลยผมเปิดตัวเปิดหน้าแรกเลยว่า ผมเนี่ยศัตรูของมวยล้มชัดเจน แต่ที่อื่นเวลามีมวยล้มก็ล้มเสร็จแล้วก็เออรู้ว่ามึงล้มเนี่ยวันนี้มึงชกมึงล้มแน่นอน ลงมาเสร็จก็อย่างมากก็ไม่จัดแล้วเลิกจัดไป แต่ไม่เคยมีใครไปหาเลยว่าต้นตอที่มาที่ไปเป็นยังไง คนที่จ้างฟ้าวันใหม่ล้มจ้างมาตั้งแต่สมัยพ่อผมยังเป็นโปรโมเตอร์อยู่ลุมพินีเลยอ่ะ ก็ยังทำมวยล้มอยู่จนถึงปัจจุบันเนี้ย ที่อยากจะจะพูดให้ฟังไหนๆก็มาวันนี้แล้วปรึกษาท่านทนายสุกิจเลยแล้วกันครับว่า
อ่าน้องโบ๊ทครับโบ๊ทครับผมอยากจะเรียนถามนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
เมื่อวานมีข่าวแว่วๆว่าออ่างเนี่ยได้ประกันตัวหนึ่งแสนบาทแล้ว
ครับครับ
นะครับทีนี้อ่าของคุณโบ๊ทเนี่ยเป็นเคสแรกนะในประวัติศาสตร์นะครับที่ผอมวยไปแจ้งความ
ครับ
นะครับเดิมทีไม่มีเลยนะครับเพราะว่าโดยปกตินายสนามไปแต่นี้ผอมวยเนี่ยลงมาเล่นเองเนี่ยรับลูกแล้ว
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะต่อไปผมไม่ไม่ทราบว่า โบ๊ทเนี่ย มั่นใจขนาดไหนนะถึงว่าออ่างเนี่ยนะครับ เป็นคนว่าจ้างแน่นอนแล้วก็คิดว่าหลักฐานนี่พอที่จะเล่นงานไหมถ้าพอที่จะเล่นงานนะผมขอเสนอครับว่าให้โบ๊ทเนี่ยนะครับแต่งเข้าไปเป็นทนายอ่าเป็นโจทก์ร่วมพร้อมกับอัยการเอาให้มันตายเลยนะครับแล้วก็ให้ผอมวยไปบอกกันนะทำประกาศไว้เลยว่าไอ้เนี่ยทาง ทำเป็นอ่าทำเป็นข้อข้อข้อประกาศเลยว่านี่การล้มมวยคือการทำร้ายศิลปะ muaythai นะให้ศาลเห็นศาลไม่รอครับถ้าอย่างนั้นโบ๊ทมั่นใจยังไงครับในหลักฐาน
คือคือแผนของผมตอนนี้สำหรับเรื่องของฟ้าวันใหม่นะครับ เขาอ้อมหลังมาเคลียร์ข้างหลังแล้วเพื่อจะให้ยุติคดี
ครับ
ซึ่งผู้ใหญ่ข้างหลังเนี่ยเขาไม่ยอม นะครับดังนั้นเนี่ยเขาสารภาพไปแล้วว่าเขาเป็นคนทำจริง ก็เลย พอผู้ใหญ่บอกว่าไม่ยอมเราก็ต้องเดินให้ต่อให้สุดสำหรับคดีของของฟ้าวันใหม่เนี่ยนะครับ มันได้ทั้งสองอย่างเท่าที่ผมทราบอันนี้ปรึกษาปรึกษานะครับผมวันอาทิตย์เนี้ยพฤหัสศุกร์เนี้ยผมจะเดินทางไปที่บุรีรัมย์
ครับ
ทางผู้ผอมวยเขาฟ้องเรื่องของคดีอาญาไปแล้ว
ครับ
ผมจะไปฟ้องคดีแพ่ง
อืม
เพราะว่าทำให้รายการของผมเสื่อมเสียและเสียหาย ผมจะเรียกเงินจำนวนหนึ่งเอาแบบให้แบบ หนักไปเลย นะครับแล้วอีกคดีหนึ่งซึ่ง ผมปรึกษา อาทนายนะครับ คดีคนคอน
อืม
สลิปทุกอย่างอยู่ในมือผมหมดแล้วหลักฐานอยู่ในมือผมหมดแล้ว นะครับ แต่ว่าคดีนี้นักมวยกลับใจไม่ล้ม
อืม
และรับเงินมาแล้วจำนวนหนึ่งแสนบาทเป็นค่ามัดจำ
รู้ตัวไหมครับ
รู้ตัวครับ ชื่อชัดเจนเลยชื่อเงินคนโอนมันมีชื่อเรียบร้อยหมดแล้วอย่างคดีเนี้ย จะสามารถทำอะไรได้ไหมครับ
ครับคือคือต้องบอกงี้ คนที่ว่าจ้างคนคอนเนี่ยเขาไลน์มาผมเขาบอกว่า ขอปรึกษาเรื่องมวยล้มหน่อยผมก็ปรึกษาอะไรว่าเรื่องมวยล้มนะผมก็ไล่ส่งไปเลยนะครับทีนี้ถ้าเผื่อมีหลักฐานเนี่ยชัดตอนนี้ย้อนนิดนึงย้อนนิดนึงที่ โบ๊ทบอกว่าจะไปฟ้องคดีแพ่งนะครับอันนี้มันเป็นคดีนะที่ทำให้เราเสียหายถ้าเผื่อโบ๊ทนี่เข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะก็มันเป็นเรื่องเสียหายต่อชื่อเสียงก็ให้พนักงานอัยการเนี่ยครับเรียกค่าเสียหาย
ครับ ครับ ครับ
เรียกค่าเสียหายในคดีอาญาเลยพอเสียหายปุ๊บศาลลงโทษปั๊บ
อ๋อ
ทางอัยการเขาจะมีบัญชีทรัพย์ว่าโบ๊ทเรียกไปสิบล้านนะให้ศาลให้ศาลเนี่ย
อืม
มีคำสั่งตรงนี้ถ้าโบ๊ทไปเอาเงินไปฟ้องสิบล้านเองโบ๊ทต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะแต่อย่างนี้ไม่ต้องคือแต่โบ๊ทต้องเข้าไปเป็นผู้เสียหายก่อนเป็นโจทก์ร่วมก่อน
ครับ ครับ โอเค ครับ
นะครับส่วนหลักฐานเนี่ยไอ้ออ่างก็ดีสอเสือก็ดีเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเปิดไปเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นที่ให้เขาต่อสู้คดีได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราไม่เปิดเราเพียงแต่ว่า ผมจะถามความมั่นใจของโบ๊ทเนี่ยครับว่ากรณีแรกเนี่ยออ่างเนี่ย